ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูรัตดาเลิศศรีนะคะ หัวหน้างานชุมชนคนใหม่ค่ะ จากโรงเรียนกันทรองวิทยาคมค่ะ วันนี้นะคะ เราได้พานักเรียนในระดับชั้นม ห้า นะคะ มาช่วยจัดสถานที่ที่วัดกันทอมใต้นะคะ เพื่อจัดเตรียมงานสำหรับบรรยากาศคืนนี้นะคะ จะสวยสดงดงามและตระการตาตระการใจเพียงไหนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรอชมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ของเราได้เตรียมไมโครโฟน ค่ะขออนุญาตเตรียมเวทีนิดนึงนะคะ มั่นใจว่ามีแต่เรายังหาไม่เจอ ยังหาไม่ ใจ
ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา ได้อยู่จนวันตาย
ไปชัยภูมินะ ไปเลย ไปเลย